สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้ผมก็จะนั่งสมาธินะครับ ให้กับดวงชะตาทุกคนนะครับ ที่ฝากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ข้างหลังคือพระธาตุอินแขวนนะครับ เราอยู่บน นะครับพระธาตุอินแขวนเลยนะครับ ต่อไปนี้อาจารย์ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่โชคลาภนะครับ อาจารย์ขอจะนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับทุกคน แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีเกิดกับชีวิตนะครับ
လာပါလာပါလာဒီတော့
လာ
မကြမူရဖျားကိုကြောင်းလိုက်ဖို့ဟုတ်ပါမလဲအဲ့တကြနော်လေဟုတ်ဘုသူဖြစ်တယ်လဲပြန်ကိုဟုတ်လို့လားမိုက်တော့က
<laughs> ครับ
อ่า อ่านะครับทุกท่านสมควรแก่เวลานะครับ อ่าครับเดี๋ยวค่อยๆออกจากสถานที่ก่อนนะครับ อ่านะก็ถือว่าเรา อ่ะด้านในขอเรียนเชิญมาด้านหน้านะใครที่อยู่ใน ตู้กระจก ครับ เป็นไงบ้างฮะ สงบไหม สุขดีไหม อ่าครับ อ่าเดี๋ยวจะจะมานั่งแรกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกระจายกันเดี๋ยวใครอยากนั่งต่อก็เชิญได้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าเรานั่งแรกกันต่อนะครับในพิธีกรรมต่างๆในขั้นตอนต่อไปเลยที่ดีครับ นั่งแล้วเป็นไงบ้างครับ ปีติไหม ใจ เป็นไงไหม อ่าครับ
นะครับ
เพราะสมาธิถ้าสมาธิ
ก็ ขอให้ทุกคนมีความประสบความสำเร็จนะครับ
นะจะเป็นบุญระดับสูงนะครับ
อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ได้ทำการ
คือการเมตตารักษาศีลนะสมาธิ
นะครับ นั่งสมาธิ
นะจะมีอานุภาพน้อยกว่า
ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ คนที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะครับ
สมาธิจะทำได้ยากก็
คุณสายชนเรืองรอง คุณณภัทรรัศมีธรรม
ถ้าสมาธิที่เคยฝึกสมาธิบ่อยจะรู้ว่าสมาธิ
คุณบุญยรัตน์
เอาที่แบบ
ปาฉลาด
แล้ว เอมัน
คุณวันดี
เป็นง่ายนะครับ
ใสผุด คุณนุจรี สภาพันธ์ คุณปวรรณรัตน์
เพราะว่า
อุดมคบ
กระแสจิตที่อาจารย์ส่งตัว
คุณจันจิราแดงน้อย คุณเพ็ญพัก
หมายถึงพลัง
ศรีมาศ
มีภาพ เห็นไหมตอนนี้อ่างอยู่
คุณวาสนา
มีกำลัง
สุนทรเวช
ต่างอะไรเราทำได้
คุณอัญชสา พรฉลาด
แต่เขาจะให้ให้มาให้มาบุญหลัง
รอบรู้ คุณพีรกิจ พรฉลาด
ก็ถือว่าเป็น
รอบรู้
เป็น
คุณระวีวรรณ
สร้าง ผลได้อย่างครบถ้วน
โฉมทอง
ก็ถือว่าทำไมพระเจ้าไม่มาตรัสรู้โลกมนุษย์
คุณอานุภาพสามารถ คุณปริยากร
ทำไมพระเจ้าไม่ตรัสรู้โลกมนุษย์แต่ว่าโลกหรือบาดาลหรือนรกได้
พนาพงษ์ไพศาล คุณ
เพราะมนุษย์เนี่ย
นพพันธ์
มันเป็น
ขุนดำ
มันเป็นภพภูมิแห่งการสร้างบารมีที่เร็วโดยใช้เวลาที่น้อย
คุณประกิต ใจเดียว
เพราะเวลาโลกมนุษย์อ่ะ
คุณรัตนาวดี
เหมือนที่เขาลบลบลบเทวดาไว้แล้วโลกสวรรค์ใช่ไหม
เทศประสิทธิ์
มันเป็นเหมือนเส้นทางด่วนในการสร้างบารมี
คุณอรพันธ์ล่มศาลา
และสวรรค์ของเทวดา ส่วนสวรรค์
คุณศิริลักษณ์รัตน
ของมนุษย์ผู้ยังไม่เข้าใจ
แมนสวง
อ่าก็คือสวรรค์
คุณระมน สังโคมิน
เราบอกปริยา ถ้าเราไปสายบุญเนี่ยเรา
คุณ อุบลรัตน์
เอาว่าลูก
รุ่ง
เรา
รัตน์ คุณอุบล
จบไปแล้ว
อรุณรุ่งรัตน์
ครับ
คุณณรงค์
สมบารมีให้มากโดยเฉพาะถ้าโอกาสหรือเหตุปัจจัยเนี่ยเหตุปัจจัยจูงมา
กลิ่น จงกล คุณ สุสิริ
นะมาถึงขนาดนี้
ปิตัง
หลังจากเจ็ดง่วงนี่ เดี๋ยวผู้สาย
คุณชานิ
นะ
พุทธ
เดี๋ยวก็
เหมนิธิ
อยู่ด้วยไหมอยู่อยู่อีกสักสิบนาทีไหวไหม
คุณ ธัญรัตน์
อ่านะ
ตะโส
อ่าเดี๋ยวแนะก่อนแล้วกันพรุ่งนี้
คุณนันทนิต
นะ
สุขชารี
พรุ่งนี้ตีห้า นะ
คุณณัฐกุลจิลา
เจอกันตรงนี้ นี่นะจุดที่สามของเรา
ภูลสวัสดิ์
ตีห้านะ
คุณถายิกา ธนฐานจินดา
ลานลานที่
คุณสมจิต แสง
ลานสักการะ
ลอย
นะครับ
คุณฉัตรชัย
แล้วให้เรา
ศรีจันทอง
โปรเจกต์ นะเราจะไปลานนู่น เห็นไหมที่มีกระเบื้องอยู่ตรงตรงพื้นเห็นไหม
คุณรพัฒ น์ลดา อินบางยาง
อ่าเห็นไหมกระเบื้องนั่นคือจุดที่สำคัญในหลักการที่พิธีทางฝ่ายเทพ
คุณณภัทรแสงสว่าง
นั่นคือพิธีฝ่าย
คุณว
อธิษฐาน
รุณ
ลาน
วัฒนะ อัศนะเสนา
แต่อย่าอธิษฐานมากมันจะต้องอาศัยกำลังบุญระดับสอง
คุณปิยดา
สี่ภาวนาที่เราทำสามรอบเนี่ย
ลีลาปิยนาถ
สมาธินั่งสวดมนต์สาม
คุณวิไลลักษณ์ใหม่พิมพ์
ที ที่เราให้จิตมันไป
คุณ
ให้สนิทกับ
ปรมาภรณ์ ฐานิต
คือรอบเนี้ยมันเป็นรอบที่
ตคุณากุล
มันเป็นรอบที่ว่าอะไร
คุณ ชุมพูนุช
จะอยู่ถึงป่านนี้แล้วเพราะว่า
ตันติ กำเนิดกุล
กำลังบุญมี
คุณนิชาพัฒน์
ใจมันยังไม่ไม่ฝ่อมันยังไม่ง่วงมันไม่เจอ
สมแพง คุณ
น้ำพิฆาตผู้หาวอน
นพณัชชา พรหมจันทร์
ยังรู้สึกว่าใจมันอิ่มเอมไหม ยังรู้สึกไหมอ่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
คุณจ่าสิบตรี
มันเป็นดวงบารมีมันวัดที่บารมี
ดารากร บุตรคำโชติ
แต่ถ้าใคร
คุณวราภรณ์เตชะทะเนตร
สโลเล ก็ไม่เป็นไรถือว่าอันนั้นก็ถือว่า
คุณ สายทอง
ด้วยด้วยการศรัทธา
ชรอกลาง
ไม่ไหวไม่เป็นไร
คุณกฤษดา
นะใครถือว่ายังอิ่มเอมแบบจากภายในเห็นไหม
นุรักษ์ คุณสิรานี
ว่าว่าอิ่มเอมจากภายใน
ดอนสิทธิ์
สว่างเห็นไหมใจมันสว่าง
คุณมนทชา
เนี่ยก็เรียกคนจิตมันมีปีติขึ้น
พุทธิโชควัฒนา
มันจะคอยผ่อนโยนหาให้
คุณพิมลพันธ์
มามาครอบงำ
วุฒิไกร
เห็นไหม
คุณ
อ่านั่นคือจิต
กองทอง
คนทำบุญ
ธรรม ประดิษฐ์
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
คุณจารุวรรณสาครขำ
พรุ่งนี้เราจะมาทำสักการะรอบที่สามพรุ่งนี้นะอ่าช่วงเช้าวันใหม่ก็
คุณธนารัตน์
ปุ๊บเราก็
ชื่นคัง
อ่าบุญนะครับแล้ว
คุณสุกัญญา ต่อพันธ์ คุณจำนงจิต คล่องแคล่ว คุณประภาดา เหมาะสมาน คุณอัครวุฒิ อ้นสถิต คุณอรุณี โรชนะจิต คุณพิเชษฐ์ โรชนะจิต คุณกิตติมา แซ่โง้ คุณจิราพร ชัยคำพา คุณกรวรรณ สุพร คุณกันณภักดิ์ ศรีสารคาม คุณณัฐพร ลิขิตมาสกุล คุณพีรดา จงสถิตลักษณ์ คุณธนวรรณ จงกลแย้ม คุณสุพจน์ รัศมีธรรม คุณรัชชุดา รัศมีธรรม คุณฉัต
พระคุณเจ้าได้มาเมตตา
ริน ทิสาระ
ปฏิทินเรา อ่าครั้งแรกเลย
คุณทิพประภาส ปัทมทรัพย์ คุณมาดิดา
ก็ แล้วพรุ่งนี้เช้าหลังจากถวายพระเสร็จ
มัตซีมูระ
ก็จะมีการตักบาตร
แซ่โค้
งั้นเดี๋ยวใครอยากจะฝากชุดตักบาตร
คุณสุพรรณี คุ้มปรี
นะ
คุณ
ชุดเท่าไหร่
อารอนนวลอิน
แปดสิบบาท
นะครับ
นะอ่าเป็นเงินไทยได้ นะเดี๋ยวก็ไปจดแจ้งชื่อ
นะครับ
นะครับกับทางเมนี่
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่น
ยกมือขึ้นได้เลยเอา ใครไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ถ้าบอกใครไม่เอาเราไม่กล้ายกมือ ต้องบอกครับไม่เอา คือไม่ได้บังคับคือตักบาตรอ่ะก็
การเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
คือของเนี้ยเราจะซื้อจากชาวบ้าน เราอุดหนุนชาวบ้านให้มีรายได้
ทั้งตัวเราและตัวเขา
ได้มาใส่บาตร
ครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของทุกๆคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาทุกคนให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
หลายพระก็มี พระทหารเช้า อ่าครับ ครับ แล้วเอาเป็นว่าเราสั่งทั้งหมดก่อนดีกว่านะเดี๋ยวใครไม่เอาเดี๋ยวจะรับกลับไป
คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนิชนมิ
อ่า ครับ เอาคนละชุดกันเนาะ ตักบาตรก็ถ้าไม่มี
เป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดทั้งสิ้น
ก็
ปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่าง
อ่างั้นเดี๋ยวเราก็นะ เสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ
ไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้
พักผ่อน
วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไป
แต่ใครยัง ยังอยากอยู่ต่อสี่ทุ่มก็ปิด นี่กี่โมงแล้ว นะ
หรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมาน
อ่ามาเท่าไหร่อยากอยู่ ถึงไหม อ่าถ้าใครไม่ถึงก็กลับไปก่อน
จะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขน
ใครอยากอยู่ถึงก็เดี๋ยวข้างเนี้ยอาจจะนั่งสมาธิต่อสวดมนต์ต่อเลยแล้วกัน
และตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ไหว้พระตามอัธยาศัย นะครับแต่อย่าเกินสี่ทุ่มเพราะประตูก็ปิดแล้วเข้าห้องแรมได้
ทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเรา
เออได้นอนที่นี่ไง แต่ว่านอนที่โรงแรมนอนที่วัด
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราและทุกๆคนตลอดไปสา
ดูสภาพแล้ว ห้องน้ำก็มีโอ้ ห้องระดับ
ธุสาธุ สาธุนะ
เพชรสิบสวีทนะห้องกว้างร้อยตารางเมตร
ที่นี่พระธาตุอินแขวนนะครับ ที่ประเทศเมียนมาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมามูเตรู
โอเคเดี๋ยวเราเสร็จสิ้นนะ
ให้กับทุกคนมีความสุขความเจริญในสิ่งต่าง
เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวขออุทิศบุญก่อนนะแล้วก็กราบลากล่าวพร้อมกันนะ
ทุกคนที่มอบหมายให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมที่ศรัทธาให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวิถีการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมให้ทุกคนที่ผ่านพ้น
ทุกท่านตั้งนะโมจบ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กับสิ่งต่างๆที่มาทั้งชีวิต ให้มีแต่สิ่งต่อไปนี้ให้มีแต่สิ่งที่ดีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จทุกคนให้มีแต่สิ่งที่ดีโชคลาภ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์นะ ข้าพเจ้า
การเงินการงาน
เอ่ยชื่อนามสกุล
ความสุข ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่และครอบครัวของทุกๆคน
ขอน้อมอุทิศ ส่วนกุศลผลบุญ
รวมถึง ลูกบริวาร บุตรหลานสิ่งต่าง
ที่ได้ปฏิบัติธรรม
เป็นอภิชาตบุตรมีแต่สิ่งที่ดีคุณพระศรีรัตนตรัยของทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศไทย
เจริญกรรมฐาน สมาธิภาวนา
ศาลหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วประเทศ
ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย
ทั่วโลกจงคุ้มครองทุกคนนะครับ
บุญกุศลนี้ เป็นพุทธบูชา เป็นธรรมบูชา
มีพระธาตุอินแขวนนะครับ
เป็นสังฆบูชา ขอน้อมบูชา พระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ และพระเจดีย์ธาตุ ใจโย ขอน้อมอุทิศ บุญกุศลนี้ แด่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย และ ขออุทิศแด่ องค์ปู่ฤาษี ทุกพระองค์ ณที่แห่งนี้ ขออุทิศแด่ เทพเทวา สวรรค์ชั้นฟ้า มหาราชสี องค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นต้น ขออุทิศแด่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า และองค์เทพารักษ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา สถานที่แห่งนี้ ขออุทิศแด่ เจ้าแม่ทั้งหลาย เทพเทวาทั้งหลาย ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายณที่แห่งนี้ ขออุทิศแด่ วิญญาณสัมภเวสี เปรตอสุรกาย ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ขออุทิศแด่ พญายมราช ทุกๆพระองค์ กายนี้อวัยวะ ของตน และขออุทิศแด่ เจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้า แด่เทพเทวา ประจำตัวข้าพเจ้า ท่านทั้งหลาย โปรดร่วมอนุโมทนาบุญ กับข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงมีผลมาก แผ่พิจิตไพศาล บังเกิดแก่ทุกท่านทุกคน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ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 ท่านเดี๋ยวกราบลาพระพร้อมกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นั้นก็เสร็จสิ้นนะอาจารย์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้มากระทำบุญ